มากพี่เต้า
ครับเอาแล้วโกบอยล่ะชอบพิมพ์ไหน
ผมเหรอก็บอกไปแล้วไงผมชอบเสมา
ชอบเสมา
ผมชอบเสมาครับเสมานี่คือแบบเห็นแล้วเป็นเสมาเป็นรูปพ่อ
ครับ ครับ
นะครับของอาจารย์ประสูติแล้วก็เป็นพระราหูด้านล่างและข้างหลังเนี่ยเป็นเสือนอนกิน
ครับ ครับ
โอ้โห
สุด
แล้วองค์เดียวนี่จบเลย
สุดสุดสุด
สุดมากผมชอบเสมา
สุดท้ายรุ่นนี้จะนำปัจจัยไปสร้างโรงพยาบาล
ครับ
รู้สึกยังไง
รู้สึกมันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับมาดามเดียนะ
ครับ
การที่เขาทำอะไรแล้วทำแล้วเขาไม่ได้หวังผลน่ะเขาทำแล้วก็ทุกบาททุกตังค์เขามอบให้กับวัดไอ้นี่ก็เป็นเรื่องที่ดีมาก
ครับ ครับผมครับ
เนาะเขาผมว่า บุญก็เต็มที่แล้วพี่
ครับผมหลวงพ่อที่อยู่ของท่านธีรพลคือ top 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 ของหลวงพ่อนั้นเรียกว่ากวาดจังหวัดเลย
เขาบอกว่าเขาเป็นนักสะสมพระที่เยอะที่สุดและสวยที่สุดในประเทศไทยแล้วนะคนนี้นะ
จริง
สุดยอด
จริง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 
สุดยอดแล้วคนคนนี้คือเห็นคุยกับเซียนพระทุกคนก็บอกว่าเขาไม่ได้หวัง
ครับ
เขาทำถวายมีเท่าไหร่ถวายหมดเลย